อ้าว ลุงให้ใครอ่ะ ก็ให้ตาคงพ่อของมันไง อ้าว แกยืม ไม่ได้ยืมหรอก กูให้เฉยๆ อ่ะ เอาให้เฉยๆ เลยให้ไปใช้อ่ะ เอาดอกไหม ไม่ กูไม่เอา ดอกก็ไม่เอา ต้นก็ไม่เอา แล้วเอาอะไรกันนะ กูจะเอาลูกสาวมันนะ เล็ดแม่ คิดพันนั้นเป้ ตายโหงไป นี่ไอ้หมอยันตันนะอยู่ มันคิดพันนี้เป้ เออ ออกเบี้ยออกดอก ไม่ต้องเอาดอก เอาลูกสาวมาเป็นดอกเบี้ย ทีนี้เด็กในหมู่บ้านอาโจดนี่แม่เอ้ย แม่ไม่รู้จักกี่คนแล้ว เด็กสาวๆ เออ อยู่ช่วย ช่วย ช่วย ช่วยมาตู้กับไอ้คางคกเรา เอ็นดู จ้าเปิดตัว ใจที่แม่ทำตัวให้ดีจ้ะมัน ทำตัวให้เด็ดมันก็หลบไป มันครูต้อยไปนู้น ครูต้อยหน้าตาฉินจ้าเปิดตัว เด็กสาวๆ หน้าตาฉินมันนั้นเคยหล่อก็ไม่ใช่แกแล เพราะแกถือว่าแกเป็นครูนี่แกไม่ยุ่น เออ แต่วันนั้นกูเห็นทีน้ำลายย้อยตวด ตวด ตวด ตวดนี่นึง อีเจ้าวันนั้นตีมนเคยหล่อ <laughs> เอ็นดูนะ เอา นั้นไป ยังไงยังไงวันนี้เนี่ย ลุงจะต้องไปถามตาคงให้จงได้ เพราะสัญญากันไว้แล้วว่า ตาคงนี่จะพูดให้ศรีไพรนี่ตกลง อ๋อ ตาคงจะพูดให้ศรีไพรตกลง ใช่ ถ้าสมมุติว่าไม่ตกลง ไม่ตกลงไม่ได้ เงินมันเอาไปแล้วนี่ ไป อย่าได้เสียเวลาเลย อ๋อ ระยะที่หนึ่งถึงสถานในบ้านตาคง และยกที่หนึ่งมาถึงสถานบ้านตาคง จุดประสงค์อยากพบเจ้า น้องสาวน้องศรี ชะเง้อมองจ้องหายอดนารี บอกว่าพี่ขุนมาน้องนางจอมใจ แม่เอ้ยพี่ ตาเหลียวซ้ายมองขวามองหาสาว ไหนล่ะเจ้าไพรดูน้องอยู่ไหน ไม่เห็นหน้าไพรน้องนั้นนึกหมองใจหรือชายใดตัดหน้า น้องมาแย่งเธอ อ๋อ พี่ซื้อครีมมาสคาร่านำมาฝากแล้วนะน้องนะ ลอยตายเอ้ย ซื้อครีมแต่งหน้ามาฝากเลย มาสคาร่า เออ ศรีไพร ไพรเอ้ย ไพรอยู่ไหมน้อง ฮะ พี่มาแล้วนี่ พี่จะฟ้องก็ตาคงมาโลไกแกว่ากัน นับละอย่าไปพูดเลยนะ ศรีไพร ไพรเอ้ย น้องไพร พี่มาแล้วน้อง ไพรจ๋า ไพรอยู่ไหมจ๊ะ คนดีของพี่ พี่มาแล้ว เย็ดแหม่มแกว่าปอมันเลย คิดว่า เรียกลูกเจ้าเขาว่านอน ไอ้ปราบมึงตะโกนหน่อยสิ ตะโกนอะไร ก็ตะโกนหาลุงคงอะ ตะโกนลุงคงก็ได้ ตะโกนศรีไพรก็ได้ ว่าอยู่ข้างในไหม ตะโกนหน่อยสิ เอานะปราบช่วยตะโกนหน่อยสิ ตะโกนพรือ ก็ตะโกนลุงคงกับตะโกนศรีไพรอะ อ๋อ ให้ตะโกนลุงคงกับตะโกนศรีไพร ใช่ อันเนี่ย ตะโกนลุงคง ลุงคงตะโกน ตะโกนน้องอีไกล อีไกลตะโกน ตะโกนอีไกล ไอ้บ้าเอ้ย กูบอกให้มึงตะโกน แล้วก็นี่มึงตะโกนแล้วนี่ ตะโกนก็คือเรียกชื่อไอ้เปรตเอ้ย ไม่เรียกการเรียกกับปากบอกว่าตะโกนเนี่ย ลุงคง ลุงคงเนอะ ลุงคง ใครอ่ะ อ๋อ ยัน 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 อยู่มันเล่นเนอะ ใครเรียกอ่ะ มาแลก่อน ตะโกนมาธุระเลย อ๋อ มาธุระ อันนี้จะแลมากันตะ มาไร มาไม่มารื่นกู กูไม่เลี้ยง เลี้ยงทำไรมา เจ้าของมันกระดอนพอแล้ว ไอ้ยะ มาไซอะ มาดีว่ามาร้ายอะ เอ๊ะ แล้วใจอะ อ๋อ ถ้ามาร้ายลูกสูนไม่จะทำรีกัน ไม่ได้แตะเลือดพอดี เล่หน้าช่วยพอดี ลุงคง ลุงคงอยู่ไหมล่ะ โอ้แม่ โอ้ย นึกว่าใคร กะแล้วกะรอท่านเศรษฐีขุนหาญ หวัดดีแล้วผม สวัสดี หวัดดีครับตาคง หวัดดี หวัดดี อาจารย์ลูก ไอ้ยะละกะ เรียนกันตั้งนานทำไรอยู่แล้ว อ๋อ ทำไรอะ หลับปลาเลย เล่นที่แกเล่น หลับปลาเจียวเปรตตายโหงไปนี่ นี่มาไสไม่ทราบละท่านเศรษฐี อ้าว ลืมแล้วเหรอตาคง ฮะ วันก่อนที่เราเจอกันภายในวัดเนี่ยเราพูดเรื่องอะไรกัน โอ้ พูดเรื่องอีศรีไพร ก็ใช่ ว่าไง ลุงคงพูดแล้วยัง อ้อนวอนแล้วยัง หรือว่าศรีไพรเขาว่ายังไง เขาตกลงไหม เรื่องที่ผมพูดกับตาลุงคงเนี่ย แหลงแล้วท่านเศรษฐี พูดแล้วเหรอ จาน ก็ตกลงไหม ตกลงผม หง เห็นไหมเถิด แสดงว่าศรีไพรตกลง ตกลงครับ ตกลงว่าไง ตกลงว่ามันไม่เอาครับ อ้าว ไม่เอาแล้วเงินฉันล่ะ เงินไร ก็เงินที่ข้าให้เอ็งไปตั้งหลายหมื่นแล้วนี่ 6-7 หมื่นแล้ว อ๋อ ให้ก็ฉันจ่ายแต่ตังค์ไม่ว่าตังค์มาทำไร ไม่จำขึ้นนิ่มดิ ไว้ใช้อะ กูเลยท่าทางช่วย แล้วท่านเศรษฐีให้ไปทำสัญญามั่งไหมครับ ไม่ได้มีสัญญงสัญญาอะไรหรอก ช่วย อ้าว แล้วตาคง ก็ไหนว่าตาคงรับปากว่าจะพูดกับน้องศรีไพรเนี่ยนะ จะยอมมาเป็นเมียเก็บของคุณลุงของเราเนี่ย ใช่หรือเปล่า ไอ้ฉันนั้นนัดแหละนายเถิด ท่านเศรษฐี คุณนั่นเด้อ แต่ว่าอีศรีไพรมันไม่เอา ทำไมถึงไม่เอาอ่ะ มันบอกว่าเติ้นแก่เกิน เมื่อเติ้นอายุกับฉันเมื่อมันพอๆ กัน อ๋อ เออ จริงนั่นแหละ ท่านเศรษฐีนี่ก็เมื่อ 74 ก็ไปแล้วปีนี้ 74 ปี กู 75 แล้วนะ 74 75 หรือว่า 73 ก็ไม่รู้ อ้อ จำตายอ่อนว่าลูกเขยอยู่นี่ <laughs> อันแต่ว่าได้ท่านเศรษฐีไปเป็นลูกเขยเลยเรียกพรือ ฮะ เรียกพี่ลูกเขยเหรอ อันนั้นเนี่ย อ๋อ เวรกรรมพอดี นี่ลุงคง ลุงพูดแบบนี้มันไม่สวยนะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วทำไมไม่พูดจากับลูกให้มันตกลงอ่ะ ฉันอ้อนวอนแล้วท่านขุนเด้อ แต่ว่าอีศรีไพรมันไม่เอา มันบอกว่ามันไม่พร้อม มันไม่อยากแต่งงาน มันไม่อยากมีผัว ไม่จริงหรอก ไหนศรีไพรอยู่ไหนอ่ะ ฉันอยากจะเจอศรีไพร เฮ้ย อีไพรเอ้ย ออกมาตะลูก มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วสิ ไพร
ค่ะ
ออกมานี่สิลูก
ใครมาหรือเจ้าพ่อ
มา มาเลยตะลูก มา มา
อ๋อ คุณลุงขุน สวัสดีค่ะคุณลุง
<laughs> สวัสดีจ้ะน้อง
เล็ดแหม เด็กว่าหวัดดีลุน ไอ้เปรตนี่ว่าหวัดดีนอน น่าเอ็นดูตายโหงไปนี่ ไกลกันลิบๆ พอดี คุณลุงขุนมาทำไมหรือเจ้าคะ
ก็จะมาทำไม ก็มาเพื่อตัวของศรีไพรนั่นแหละนะ วันก่อนลุงนี่ได้คุยกับตาคง พ่อของศรีไพรไว้แล้วนะ ศรีไพรตกลงไหม
คุณลุงขา ได้โปรดเถอะ ศรีไพรยังไม่พร้อมเจ้าค่ะ ศรีไพรยังเด็ก
ไม่เด็ก อายุเท่าไหร่แล้ว
หนูพูดกับพ่อแล้วไง ว่าถ้าสมมุติหนูตกลงแต่งงานกับลุงกับท่านขุนหาญเนี่ย ลูกยอมตายเสียดีกว่า พ่อพูดแบบนี้พ่อไม่รักลูกเหรอ
แล้วพรือกูไม่รักหรอก
ถ้ารักลูกอย่าบังคับไพรสิคะพ่อ ไพรไม่รักไพรไม่ต้องการเจ้าค่ะ
ถ้ามึงไม่ต้องการกับกู กูไม่เอา อ้าว พูดนั้นได้ยังไงอะ ฮะ ท่านพูดแบบนี้ได้ยังไงอะลุงคง ไม่ที่ทำพรือ กันถ้าลูกมันไม่ตกลงก็ฉันไม่ตกลง ฉันไม่บังคับ ฉันไม่ข่มเขาโคขืนให้กลืนหญ้า ไปเถอะตั้งแต่นั้นต้น อ้าว แล้วเงินเขาล่ะ เมื่อไหร่เอ็งจะคืนเนี่ย ทำไมไม่ยอมให้ลูกสาวเนี่ย จะคืนไหม คืนเนี่ยหรือไม่คืนเนี่ย แต่เดี๋ยวกำถูกเบอร์ก่อนนะ <laughs> ถ้ากันตายแต่มันนั้น เนี่ยแม่แม่นถูกเบอร์กันนู่นต่อรุดการติด เอาไงครับลุง <laughs> กูไม่ใช่คนโง่เว้ยไอ้เทิด ที่จะยอมเสียเงินไป 6-7 หมื่นฟรีๆ เนี่ย ไม่มีทางหรอก ลุงคง ถ้าลุงไม่สามารถจะบังคับลูกของลุงได้ ลุงจะเป็นคนอยู่ทำไม ฮะ เป็นพ่อภาษาอะไรอะ อ๋อ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่บังคับลูก ลูกฉัน ฉันก็รัก ลูกเติ้น เติ้นก็รัก ถ้ามันบอกว่ามันเอา ฉันก็ให้ แต่นี่เนี่ยเหมือนมันไม่เอา เลยฉันนี่บังคับมันพรือ ก็บอกแล้วว่าคนเราปลูกเรือนมันต้องตามคนอยู่ มีคู่มันต้องตามพอใจ ได้ผัวถ้ามันไม่ชอบแล้วมันไม่ไปเที่ยวรำไปเที่ยวร้อง ได้ผัวมันต้องมีความสุข แต่ถ้าลูกกูได้กับเติ้นไปแล้วไปนั่งร้องเนี่ย มันเอาไปทำอะไรอะ ไปแต่โรหัวใด ทำตาปอบกล้องช่วยเลยที่เห็นไตโอน เอ้ยแม่ เสียหายเรื่องเลยทีนั้น เฮ้ย กูว่ากลับดีว่าเถิด กลับทำไมนะ ไม่ได้เงินก็ต้องเอาคน <laughs> เชื่อเถอะนะไอ้หลานชาย คนอย่างข้าไม่ยอมเสียเปล่าๆ หรอก นี่ ฉันขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายลุงคง นะ ลุงคงไปยังพูดจาให้ลูกสาวตกลงสิ
ไม่ค่ะพ่อ หนูไม่ตกลงนะ พ่ออย่าไปตกลงนะ หนูไม่เอานะพ่อ
ถ้ามึงไม่เอาก็มึงบายใจแต่ลูกอีศรีไพร คำว่ากูตกลงไม่พุด โอ้ย คนอย่างกู กูไม่กลัวคน ให้ตายโหงมาดิ พูดจานี่คิดจะสู้กับข้าเหรอ เอ้า ก็มือคนแล้วมานอนกลัวใครล่ะ อ๋อ กูเล่ๆ จ้า ทำตาเลยช่วยแหละ จินได้อ้นปะนี่ ว่ารับก่อนดีว่าไอ้เถิด ก็เอ็งกลับไปก่อนสิ ยังไงยังไงลุงก็อยู่ทางนี้ ก็จะต้องพูดให้ลุงเนี่ย เอาศรีไพรกลับไปบ้านให้จงได้ ก็นั่นน่ะสิ ถ้าไม่ได้กูจะไม่กลับ ว่าไงลุงคง ถ้าไม่ได้เอาเงินคืน ไม่เอิด ถ้าไม่มีเงิน ก็บอกว่าค่อยเอาแต่กูถูกเบอร์นู่นนะ แล้วกูไปทำพรือ นี่เอ็งพูดกล้า ต่อปากต่อคำกับข้าเศรษฐีประจำหมู่บ้านเนี่ย เอาแล้วกูอีกลัวอะไรอ่ะ เศรษฐีอย่างมึงเมื่อเป็นเศรษฐีที่คนเกลียดทั้งหมู่บ้านอโศกอยู่นี่ ฮะกูอีกลัวอะไร เฮ้ยอีศรีไพร
ค่ะพ่อ
กูแลท่าทางไม่ดีแล้วลูก มึงเตรียมตัวไปเถอะลูก
พ่อ พ่ออย่าไปสู้รบปรบมือกับคนนะ พ่อแก่แล้ว
แก่กับกูไม่กลัวลูก คนเราอีแก่อีเอียดมันไม่เกลียวนะ มึงเตรียมตัวไปเถอะลูก ท่านขุน ท่านลงจากเรือน ถ้าท่านไม่ลงจากเรือนวันนี้อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ไอ้คง เอ็งอย่าพูดปากหมาสิ ข้ามีปืนเว้ย <laughs> ปืนไม่แน่ บางทีมันยิงไม่ถูกเสีย คนปนปะนีลูกด้านยิงไม่ออกเสีย แต่ก็โทษเหล็กเยินกู เย็ดแหม่มถูทุกทีแทงฮะ ไปก่อนว่ากูที่นั่น ทำตาช่วยเลยโจ้แล้วพอทีวะ พูดจาไม่ค่อยงามแล้ว <laughs> ไอ้เธอ จัดการเลยนะ จัดการยังไงลุง เอา ก็ฉุดอีศรีไพรไง นะ ฉุดพาไปเลย ในเมื่อพ่อมันไม่ตกลงเนี่ย อีศรีไพร มึงไปเถอะลูก ท่าไม่ดีแล้ว
พ่อ แต่ไพรเป็นห่วงพ่อนะ
ไม่ต้องห่วงกูลูก กูอยู่ก็ไม่กี่ผืนผ้าแล้ว ตายเพื่อลูกปริตายโหงพรือจะละลูก กูอีตายเหมือนต้นลานลูก ไป ไปลูกไป
ค่ะพ่อขา ระวังตัวนะ
นี่ตาคง ไพรไปไหนอะ เอาแล้วมันนี่อยู่ทำเรือไรอะ คำพูดจาไอ้แกนี่มึงแน่มาก คำพูดจาไอ้แกมึงแน่มาก ปากต่อปาก ร้องท้าแน่กากูนั้น ตำรวจดีปากกล้า พูดมาน่ารำคาญแล้วไอ้ขุนหาญลั่นไกใส่ลุงคง เอ้ย ใส่ลุงคง ข้าจะให้โอกาสแกครั้งสุดท้าย เรียกอีไพรกลับมา เรียกสิ กูไม่เรียก ไปลูกอีไพร ไป ไปให้ไกลลูก ไม่ต้องหลบมาลูก พ่อมึงตายก็ไม่ใช่อยู่ทำไรแล้ว อยู่ไปก็ไม่กี่ผืนผ้าแล้ว ไปลูก ไป ไปให้ไกล ปัดโธ่เอ้ย ไอ้ชิบหาย โอ้ย แม่เอ้ย แม่ โอ้ย โอ้ย ยิงจริง พอที่ว่าเย็ดแหม่ม อ้อ ยิงลับหลัง ไม่ใช่นักเลงพอ ถ้านักเลงจริงยิงต่อหน้าสิ โอ้ย แม่เอ้ย แม่ โอ้ย ลุง ว่าไง แล้วเอายังไงต่อไปเนี่ยลุงคงตายแล้วเนี่ยมันตายพี่เถอะ ไล่ไป ไล่ใครไล่สีไพร จับอีไพรมาให้กูกูจะข่มขืนมันลุง จะดีนะดีไม่ดีก็ไปสิครับลุงไปมา
แหลดแหม่มรู้มาตั้งแกจริงตายเอิ้นไปนี่ แหลนน้องเอ้ยน้องอีไกลแหลนแหลนอย่ายุ่นแหลนแหลนแหลนน้องอีไกลเอ้ยแหลนแหลน ช่วยด้วย พี่น้องชาวบ้านขาช่วยไพรด้วย ช่วยไพรด้วยโอ้ย
มึงจะไปไหนไพรฮะ หยุดก่อน น้องไพร จะไปไหนหยุดก่อน
พี่น้องชาวบ้านช่วยไพรด้วยอ๋อ
ไปไหนหรอไพรฮะ
โอ้ยตัวพ่อปล่อยกูนะ
มานี่
มา
ลุง
โอ้ยปล่อยกู
มาทางนี้ เอ้าลุง ผมจับมาได้แล้วลุง ไหนอะอยู่ทางนี้ครับลุง
โอ้ย
ออกมานี่
โอ้ยอย่านะทำอะไรกูด้วย มึงจะทำอะไรกู
มึงจับหน่อยสิไอ้เทิด จับมันขึงพืชก็เลยอย่างนี้แหละดีแล้ว
โอ้ยไอ้ละกะ แหล่เริ่มแหลดแหมมจี้เกียจี้ปลายันกันกลางดินแต่นะ อ๋อมึงกลับมาอย่าตายโอนมานี่ ไอ้นั่นที่เปรตปนันจันกูนั่นนี่ตายโอนมานี่กูจะรู้ว่าเปรตไปกูไปจะนั่นแหละตาย ช่วยด้วยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยปล่อยกู
ปล่อยทำไม
ตายตัวพ่อมึง
อีสีไพร มึงเก่งนักเหรอฮะ มึงเป็นเมียของกูแล้วมึงอย่าอยู่เลย ชีวิตมึงกับพ่อมึงมึงตายโหงที่จะ ไม่พอมันตายคามือไว้เสียเลย อีสัตว์นรก จะให้ได้ดีมึงไม่เอามึงตายตามพ่อมึงดีแล้วไอ้เทิดกลับมันตายโหงหมดเลยทั้งคู่อ่ะ
อ๋อแล้วกำคืนใจกันนะ ท่านคุณค่าปิดปากซะแล้วนะ ข่มขืนใจข้านะและข้าปิดปากนะน้องนะ กำเธอมากนะศรีไพร นางอาบรรลัยพง ลากซับซ้อนกองวางไปกลางดงและจะก้าวกระทงธรรมทานะน้อง นอนที่ป่าผาเนิน ป่าผาเนิน นำมาพี่น้องที่เคารพ มาพบกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนที่ชื่อว่าธรรมทา ธรรมทาเนี่ยเป็นลูกคนโตของลุงคงครับพี่น้องครับ ธรรมทาแก้วและทอง เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีความรู้ จบแค่ชั้น ป.4 อาชีพของเขาก็คือวณิพก ร้องเพลงแลกเศษเงินครับพี่น้องครับ ออกจากบ้านมาเป็นเวลาหลายวันแล้ว ที่พำนักพักอาศัยขณะนี้ก็คือวัดร้าง วัดอโศก ใกล้ๆ กับตลาด วันนี้ตอนเช้าๆ ธรรมทาแก้วและทอง สามคนลุกขึ้นตั้งแต่เช้ามืดเลย เขามานั่งคุยกัน เขาจะคุยกันเรื่องอะไรพี่น้องครับ พี่น้องอยากรู้อยากทราบติดตามชมต่อไปครับผม อรุณพอสว่าง นะตอนนี้นะพังฟื้นนะทองนะ นะทอง